สวัสดีค่ะน้องหญิงสีเดินทางไปอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ไปเสนีนะคะเรียงเมืองนะคะฝั่งขวามือจะเป็นราชภัฏค่ะ ไม่ราชภัฏแล้วก็เสริมไทยนะคะเขามหาสารคามตัวไปประกาฬสินธุ์ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเฮาสีเรียวซ้ายมองแยกโกสุมพิสัยค่ะระยะทางในการเดินทางอยู่ที่ สามสิบแปดกิโลนะคะสี่สิบนาทีก็หอดค่ะ จากมหาสารคามเอ้ยจากโกสุมพิสัยไปขอนแก่นก็ประมาณสี่สิบเอ็ดกิโลนะคะ อันนี้เป็นเอ่อตลาดต้นสนนะคะตลาดต้นสนค่ะ โอเค แยกโกสุมพิสัยนะคะไปค่ะ เราสิพาไป จังหวัดอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ เดี๋ยวโดนมาเถอะค่ะเซนนี้ค่ะ ลาไปขอนแก่นได้นะคะเส้นนี้เขาจะลาไปขอนแก่นได้หันจะไปขอนแก่นกับไปเส้นนี้คือไกลสุดค่ะหันจากมาจากมหาสารคามนะคะอุ้ยปั๊มน้ำมันปั๊มเชลโลโก้เขาสวยมากเลย อืมเลิศค่ะโลโก้เพิ่น ยืนหนึ่งค่ะไปค่ะ ฝั่งนี้น้ำไปจะถ่วมนะคะเนาะมันหูซื้อตำๆจะไหนดอก ไปอำเภอโกสุมพิสัยกันนะคะแม่ โกสุมพิสัยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามนะคะ สะดืออีสานก็อยู่นี่นะคะ วนอุทยานโกสุมพิสัยก็อยู่นี่นะคะ เป็นหนึ่งในสิบสามอำเภอของรอเอสารคามค่ะ แบ่งออกไปสิบเจ็ดตำบลนะคะ สิบเจ็ดตำบล เทศบาลโกสุมพิสัยค่ะ หนึ่งเทศบาลนะคะ ขอขับปั๊มนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเลาะนะคะเดี๋ยวจะพาไปเลาะขออนุญาตขับปั๊มแป๊บนึงนะคะ มีหนึ่งเทศบาลนะคะเทศบาลโกสุมพิสัยค่ะ เทศบาลตำบลค่ะ นอกนั้นจะเป็นเอ่ออบตหมดนะคะ มีสิบเจ็ดอบตนะคะ อบตห้วยขวาง แห่ใต้แคน หนองซอนเลิงใต้นะคะ เขื่อน แก้แก่โพนงามวังยาวยางน้อยดอนกลาง เหล่าดงบางโก สีโกสุมผู้ผิดสีโกสุมแล้วก็หนองบอนแล้วก็ หนองเหล็กแล้วก็อบตหนองเต่านะคะ โกสุมพิสัย เทศบาลเป็นเพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนพันซือสุขาภิบาลห้วยขวาง ต่อมาเป็นเพเทศบาลตำบลหัวขวางเปลี่ยนชื่อมาเทศบาลตำบลโกสุมพิสัยค่ะ เอินเลิศค่ะ แวะปั๊มเติมพลังนิดนึงนะคะแล้วก็เดินทางต่อค่ะ ถอยรถระวังนะคะนะคะ ไปค่ะแถวนี้หมู่บ้านจะสันหลายค่ะ ไปค่ะสิไปยาวๆเลยค่ะไปถึงอำเภอโกสุมพิสัยนะคะ ไปค่ะ เรียบร้อยแล้วมาสิพากัน ขี่รถย่าฟาดบนถนนซีเลนนะคะ ตลอดสายนะคะ ไปทางกลอนกระแลนนะคะ ไปค่ะแม่ ไปให้ถึงไปให้เร็วค่ะ นี่น้ำก็จะถ่วมเนาะหมู่บ้านจะสันหลายค่ะ แต่ว่า น้องน้ำหลายหลาย อันนี้เขาเรียกว่า เดี๋ยวนะอ่านก่อนสักหน่อยค่ะ ห้วยหนองทุ่ม ห้วยหนองทุ่มนะคะ ท่าสองคอน ตำบลท่าสองคอนยังอยู่เมืองสารคามอยู่นะคะ ยังอยู่เขตจังหวัดมหาสารคามอยู่จ้า โรงเรียนบ้านท่าสอนทรบ้านท่าสองคลอน อุ้ยรถแห่รถแห่ค่ะ ไปค่ะ ไปให้ไวค่ะ ไปให้ไวไปให้ท่านนะคะ น้องคนเกษตรวิสัย อย่าเพึ่งเลี้ยวนะแม่ใหญ่ ให้ผู้ขาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเดินมาเสร็จหนีเทือนะคะ ก็อาจจะตื่นตรงตื่นเต้นจักหน่อยค่ะ มหามหาชัยพิทยาคาร โรงเรียนพัฒนาศึกษา บ้านอุปราช อันตั้มป่ายค่ะ อีกยี่สิบกิโลหอดค่ะ บ่ชินทางปานใดค่ะได้เดินมาเถื่อทางนี่ค่ะ กะสิงงๆในจักหน่อยอำเภออันตำบลเพิ่นกะ อันหยังในจักหน่อย บ่คุ้นหูค่ะ บ่ค่อยได้มาปานใดค่ะ โกสุมพิสัยนะคะ โดนๆสิมาเทื่อค่ะหำบ่ลัดผ่านขอนแก่นก็บ่ได้มานะคะ ให้เพิ่นไปก่อนเพิ่นได้เพิ่นฟ้าวค่ะ ใจกันจ้ะกันหน่อย ท่านี้ถึงสูงในจังหน่อยบางหันลุมมันสูงล่ะ นับพรานิสปรันเป็น ป้าหลายค่ะท่านี้ โกสัมพีเหรอ ที่เขาบอกว่าลิงกุมเออ ลิงโกสุมมันคือต้นตำรับนะคะลิงโกสุม ไปค่ะไป ก็จะหอดแล้วค่ะ ทำไมรถเขาตีไฟเลี้ยวขนาดนี้คะ ตีผิดหรือว่าลืมปิดคะ หรือว่าเขาจะเลี้ยวตรงนี้นะคะ บไดเลี้ยวมั้งมีทางเลี้ยวค่ะ บอค่ะบไดปิดไฟเลี้ยวค่ะ อันนี้เป็นโรงงานเหรอ อันป่ายจักหน่อยกันค่ะ มีคนมีรถข้ามถนน อ๋อวังขนาย โรงงานน้ำตาลวังขนาย อืม โรงงานใหญ่โรงงานน้ำตาลค่ะ โรงงานวังน้ำตาลวังขนายกับ ทางอำเภอแก่งสนามนางก็มีนะคะอีกโรงหนึ่ง นอกนั้นจะเป็นมิตรผลหมดเลย แล้วก็โรงงานน้ำตาลเอ่อ มอง แอราวันค่ะ จังหวัดเลยก็มีอีกหม่องหนึ่งแต่ว่าบ่แม่นมันเป็นของน้ำโรงงานน้ำตาล จำชื่อบ่ได้แล้ว ขอนแก่นนี่ละมั้ง เราจะไปค่ะเราจะไปกัน ตายแล้ว เสียฮอดละค่ะแม่ น้องหญิงเสียฮอดละค่ะ เสียฮอดมหาสารคามไอ้โกสุมพิสัยโอ้ลืมลืมดีดีเสียฮอดโกสุมพิสัยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะให้รถคันนี้ไปก่อนค่ะ ห้ากสี เขาเฮ็ดถนนอู้ยไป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  เขาเฮ็ดไฟฟ้าค่ะเรามาระวังนะคะขับรถนะคะ เอาจากมองนี้ไปเราก็จะเห็นลิงเห็นมันนี่นี่ลิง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 ฝั่งซ้ายมือนะคะบนอุทยานโกสุมนะคะ สีขาวไปเมืองบอ สีขาวไปเมืองบอด้วยจังใด ดูก่อนค่ะดูก่อนค่ะเดี๋ยวจะโทรหาเออคุณผีเพิ่นนะคะ อ่างเก็บน้ำค่ะโอ้ยบักใหญ่หนึ่งแม่ ใหญ่มากเลยอ่ะ อู้เป็นหนองเลยอ่ะ หากิโลหอดค่ะเมืองเทลาป้า มีผักตบชวาแห่งกรุงเทพ บึงกุย อ่านว่าบึงกุยนะคะ มีหอดตบผักตบชวาแห่งก็ยุงเทพนะคะ เลิศค่ะจะมาที่ใส่ นี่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  ดูอันนี้ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า นี่ที่พักผ่อนหย่อนใจ อ๋อ ที่จอดรถเหรอสะดืออีสานอยู่ตรงนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเมืองน่าอยู่เทศบาลตำบลโกสุมพิสัยนะคะมิเตลิง สะดืออีสานโกสุมพิสัย อยู่เมืองนี้นะคะ เป็นเมืองอุทยานนะคะแต่บ่มีหยังค่ะ มีแต่ต้นไม้กับหนอง มีแต่ต้นไม้กับหนองนะคะ สะดืออีสานอยู่หมองนี้แล้วจ้าโกสุมพิสัยจ้า อยู่กลางเลย เฮาสิเข้าเมืองนะคะโกสุมค่ะ เฮ็ดถนนแหน่จักหน่อยนะคะ นี่ทางค่ะ เฮ็ดทางนะคะอันนี้โรงเรียนค่ะ โรงเรียนมัธยมอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์นะคะ โกสุมวิทยาสรรค์ โรงเรียนมัธยมเราก็สิเจอไฟดอกไฟแดงนะคะ เขาเฮ็ดถนนค่ะอันนี้เขาตัวเมืองเทศบาล ตำบลโกสุมพิสัยนะคะ เฮ็ดทางรถอาจจะติดนะจักหน่อย หันออกจากตัวเมืองประมาณสี่สิบเอ็ดกิโลกะหอดขอนแก่นแล้วค่ะหอดขอนแก่นค่ะ ไปค่ะ โอ้ ใส่ระยะเวลาด้นเติบนะคะไฟแดงนี่ค่ะ ด้นอีหลีค่ะแม่ค่ะ อืม สุดอีสานกับบนอุทยานโกสัมพีอยู่คนละหม่องนะแม่ บนอุทยานโกสัมพีอยู่ในเมืองพูด ออกไปทางหนึ่งค่ะ สุดอีสานอยู่หมองนี้ค่ะหมองนี้หมองเท้าขับรถมาวังหัน สิบโมง เข้าไปทางในกับสิเข้าไปในเมืองนะคะออกซ้ายก็ไปขอนแก่นค่ะหันตรงเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะมีแยกตลาดนะคะแล้วก็เขาก็ออกซ้ายไปไปทางขอนแก่นนะคะก็สิทะลุถนนมิตรภาพขอนแก่นเลยจ้ะ โอเคค่ะน้องหญิงสิขอหยุดเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าหยัง เพราะว่าสิเข้าร้านค้าทางนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันค่ะน้องหญิงสิออกซ้ายทางนี้นะบ่ได้เข้าในออกขวาว่าพี่บ่ได้เข้าในเมืองนะคะเด้อรถมันติดค่ะ เขาคือเก่าจ้า <laughs> เขาคือเก่านะคะ ก็เลยเอามาตัดต่อให้ค่ะมาชมเมืองโกสุมพิสัยนะคะ มาชมข้างในเมืองนะคะ อันนี้เมืองโกสุมพิสัยค่ะว้าว ฝั่งขวาก็เป็นตะลงตลาดค่ะอ๋อ เส้นนี้คือทะลุออกมา เฮาสิเลี้ยวซ้ายนะคะตรงไปหนีไปขอนแก่นนะคะเด้อเฮาสิเลี้ยวซ้ายออกไปสารคามนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ของแท้ของแท้ของแท้ ของเมืองของแท้ค่ะ เนี่ยฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัยนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหรอ นู่นไปทางขอนแก่นค่ะ ออกทางหลังคุณค่ะ วนอุทยานโกสัมพีนะคะกายุนหลังตลาดนะคะ สะดืออีสานไปทางหนาค่ะที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ จบทริปค่ะ จบทริปค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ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 ไปแล้ว